สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับ วันนี้ก็จะมาเสนอนะครับ เปลือกไข่นะครับ ที่เรากินนะครับผม นี่ครับ ห้ามทิ้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ห้ามทิ้งนะครับ ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับ อ่า คุณสมบัติของเขานี่ฮะเยอะมากครับ เปลือกไข่นี่นะฮะ เขาจะมีแคลเซียมนะครับ มีแคลเซียม อ่า ใส่ทำปุ๋ยนะฮะ ใส่พืชผักสวนครัว พวกเร่ง พวกมะเขือ พวกอะไรพวกนี้ครับ รสชาติจะหอมหวานแล้วก็ลูกดกนะฮะ ห้ามทิ้งนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะฮะ ทำ อ่า ปุ๋ยเปลือกไข่นะครับ แล้วก็ กินนั้นเสร็จ แล้วก็ใส่ถุงไว้แล้วก็เรามาตากแดดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ตากแดดรอบนึงนะครับ นี่เพื่อน มีประโยชน์มากครับ ห้ามทิ้งนะครับ เด็ดขาดนะครับ ถ้ามีเวลาก็ทำนะครับ แล้วก็เอามาตากแดดไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตากแดดไว้นะครับ อันนี้ก็ ผมก็ ซื้อมาผมทำผมก็เอามาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ต้มไข่ทอดไข่ เอามา ตากแดดให้มันแห้งนะครับ ให้มัน มีความแห้งของ มันจะความมี เปียกๆแฉะอยู่มันก็จะแห้งครับ อันนี้ผมก็ ตากไว้ส่วนหนึ่ง นี่ครับ ก็อาจจะประมาณนี้ครับเพื่อน เนี่ย เราตากไว้นะฮะ ตากแดดไว้เลย มีประโยชน์มาก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ตากแดดไว้ มันก็จะมีส่วนหนึ่งครับ อ่าในขั้นตอนที่ผมทำปุ๋ยนะฮะ อันนี้ผมก็ตากมารอบหนึ่งแล้วนะฮะก็แห้ง ถ้ามีครกมีอะไรก็เตรียมมาได้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณสิบฟองได้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับเพื่อน แล้วก็เอามา ตำให้ละเอียดนะครับ เพื่อน ตำให้ละเอียดเลยครับ นะครับ ตำไปเลยครับตำเข้าไป ตำให้ละเอียดนะครับ เพื่อน ตำไปเลยครับ ถ้ามีพวกอะไรนะเขาเรียกไงนะ อ่าตะแกรงตะข่ายสีฟ้านะครับ ก็เอาค้อนทุบๆก็ได้ให้มันละเอียดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนตำเข้าไปครับ ตำเข้าไป ใส่พวกพืชผักสวนครัวนะครับ ต้นไม้ครับเร่ง ดอกเร่งผล นี่ครับแป๊บเดียวก็ละเอียดนะฮะ ถ้าเราตากแห้งไว้ครับเพื่อน นี่ครับเพื่อน นี่ครับ เพื่อนดูนะครับ นี่นะครับ ละเอียดมากครับเพื่อน นี่ครับ ละเอียดมากๆแล้วก็ตำให้นิดนึงก็ได้ครับ นะครับ เปลือกของเขาจะมีแคลเซียมอย่างดีนะครับเพื่อน นี่เพื่อน ขั้นตอนนะครับ ไข่สิบฟองเพื่อนๆนะไข่สิบฟองนะครับผม ใส่อันนี้คือที่เด็ดนะครับ ผงนัวนะครับ ผงนัว ผมลืมมามีดมาครับผมขอกัดเลยเลยครับ โอเค ไข่สิบฟองเพื่อนๆนะก็นี่ครับ สัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่าเทไปเลยครับ ส่วนผสมนะครับ เกลือนะ เกลือ เกลือนี่จะเพิ่มความหวานของ มะเขือหรือว่ารสชาติของผลไม้ครับ ทีเดียวพอครับ นี่ครับ โอเคครับผมก็เนี่ยคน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  คนนะครับผม นี่ครับเพื่อน เทไว้ครับเอาเอาไว้ใช้ได้นานนะครับ นี่ครับเพื่อน ทีนี้เราก็เอาไปตักนะครับเพื่อนตัก รถที่ <coughs> พืชผักสวนครัวนะฮะ โรยๆแล้วก็รดน้ำนะครับเพื่อน พวกพืชผักที่ผมอยู่ตามบ้านผมก็ประมาณนี้ฮะ ก็นี่ครับเพื่อนก็ลองใช้นะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้นะครับถ้า ครับอย่าไปทิ้งนะฮะตากแดดไว้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นปุ๋ยสูตรเปลือกไข่ครับสามารถที่จะทำได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตรงไหนไม่ถูกไม่ควรก็ขอโทษขออภัยนะครับอันนี้คือปุ๋ยของเปลือกไข่นะครับมีประโยชน์มากครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย